ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็ เอางานมาโชว์อีกหนึ่งตัวนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นร่อง38ทั้ง ลำเลยนะครับ ลูกค้าส่งรูปภาพไอ้รูปชุดลมให้ดูครับ ผมก็เซาะร่องตามนี้นะครับ งานก็ บ้านๆนะครับ นี่นะครับ จะแพ็กส่งลูกค้าแล้วนะครับ ตัวต่อท้ายนี่เป็นไม้ขี้เหล็กนะครับ ตรงนี้นะครับ ลายไม้ก็สวยอยู่นะครับ ก็ ยังรับทำอยู่เหมือนเดิมนะครับพันท้ายนะครับ เดี๋ยวนี้ช่วงนี้ใครสั่งมาก็มันก็จะไวหน่อยนะครับ เอาตามสเปคลูกค้าก็ได้ครับลูกค้าต้องการแบบไหนนะครับ ส่งรายละเอียดมาให้ผมดูนะครับแล้วผมก็จะทำตามนั้นนะครับ นี่นะครับ นี่ก็ช่องทางการติดต่อของผมนะครับตามนี้นะครับ นี่เป็นมือสอดนะครับ ทีนี้ก็จะมี เว้าตรงนี้ให้ร่องมือ สอดเขาได้นะทำทั้งสองข้างนะครับ คือบางคนถนัดซ้าย ทำไว้ทั้งสองข้าง ในสนใจงานบ้านๆนะครับนี่นะครับก็ติดต่อมาทางนี้ได้เลยนะครับ ก็ยังรับทำอยู่เรื่อยๆนะครับ งานก็ราคาก็ ย่อมเยานะครับ หลักร้อยนะครับ สนใจก็ทักมานะครับก็ช่วงนี้ก็ยังไม่ขึ้นราคานะครับ บางคนลูกค้าถามว่า ราคาเดิมไหมช่างราคาเดิมอยู่ครับ ยังไม่ขึ้นครับ ยังประคองราคานี้ไปเรื่อยๆนะครับ ท่านใดสนใจก็นี่นะครับติดต่อทักมาได้นะครับ ตามนี้นะครับงานก็บ้านๆบ้านนอกครับ ทำตามสเปคลูกค้าทุกอย่าง แต่มันจะมีไอ้ตรงที่ไอ้ตัวเกจนะครับ เกจวัดลมนะครับ มันจะมีประมาณแถวนี้นะครับ ตัวนี้ผมให้ลูกค้าไป แต่งเองนะครับเพราะบางครั้งผมกลัวมันจะ ไม่ตรงครับ ลูกค้าก็ไปแต่งเองนิดหน่อยให้มันลงได้นิดหน่อยครับ ถ้าเกิดมันไม่ตรงผมแต่งให้ไปแล้วมันเกิดมันไม่ตรงกับเกรดของลูกค้ามันจะเสียมันจะไม่สวยเลยนะครับ ครับผมโอเคครับฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับนี่นะครับ โอเคครับผม